สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งช่องอาพิชัย Official นะครับผม
ว่าบ่ใช่ที่ป่าให้
ตอนนี้เราพักซ้อมไปแล้ว รอบหนึ่งนะครับวันนี้เวลาขณะนี้เวลา
และตอนนี้น้องนางแก้ว นามาเอ้ยผู้ให้ใหญ่
สี่ทุ่มห้าสิบ
หัวที่ไรสีขา
ทำอะไรครับ
วางแผนลา
กินข้าว
มาลากินข้าวผู้เดียวด้วยเนี่ย
โอ้ยโน
เจ็บท้องค่ะพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
เหลืออีกเหลืออีกเพลงหนึ่งว่าหันอันก่อนน้ำเพลินบ่ไหวเจ็บท้องแห้งค่ะ เป็นกระเพาะกินข้าวบ่ตรงเวลามันจะบีบท้องเลยนะคะ ก็เลย ขอตัวออกมาก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
ครับผม
บันนี้เพชรบันนี้ไปหาน้ำกินก่อน <laughs> หาน้ำกินก่อน
พี่น้องตอนนี้เราก็ อ่าพักฉากนะครับผม
มือนี้ได้ยินข่าวยินข่าวมาว่า
รอขึ้นไปฟ้อน
องค์ชายปิดท้องลูกชายของเรา
รอซ้อมฟ้อนเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ออกไปแข่งเบา ยังได้
ครับผม
ได้ยินข่าวยินข่าวว่าไปขัวเอาสาวชาวบ้าน
วันนี้ลงอัน พี่ลงคลิปไปสองคลิปเองนะแต่ว่าเหรียญขึ้นสามเหรียญ
คนหน้าตาอัปลักษณ์
เปิ
คือจังแก้วนามา
ด
สู้เขาเนาะ
ที่เอาเขามาในเวียงในวัง
ผม
เป็นแรงบันดาลใจให้
ได้ยินแล้ว
ผมก็ต้อง
มันเจ็บเข้ามาในหัวใจเลย
ขยันลงคลิป
เพชร
มาเหสีนะพา
หลาย ๆ
ลูกของเจ้าเป็นยังคือเฮ็ดโตแบบนี้
ห้านาทีก็พอนะคะถ้ายังไม่ยังไม่เปิดสร้างรายได้
ผมสาม
ไปคั่วเอาหญิงสาวมา
สี่
ใช่เอาเอาอันเอาชั่วโมงก่อนเก็บชั่วโมงก่อนหลังจากนั้นก็คือ
ชมเขามาคนผู้ให้อัปลักษณ์คือจังแก้วนามาเขามาในเมืองเนี่ยมันไปเข้ามาจังใด
ครับผม
แปดนาทีขึ้น
เนาะ
ครับ
ไปสิบนาทียิ่งดีสิบหกยิ่งดีเลยค่ะสิบห้าสิบหกนาทีคลิปเงา
ครับผม อ๋อ
การสู้ๆค่ะ
ครับผม ขอบคุณพี่อุ้ม วชิรดา
มันถือว่าเป็นความจริงจังได พวกประชาชาวบ้านชาวเชื่อเขาเอากันเหมือนว่า
เสียงสะออนก็แล้วกันครับ เอาพี่น้อง
องค์ชายปิ่นทองลูกชายของเรา ไปตกลงปรงใจสัญญายังว่าอย่างดีว่าสิเอานางเขามาในเวียงไหนวะถามว่าเป็นความจริงมือนี่นะ
นี่เป็นบรรยากาศซ้อมนะครับผม
เราต้องหาวิธีจัดการมันให้ได้ แต่ว่าก็จักสิเฮ็ดจังไดดอกตอนนี้ยังคิดยังบ่ออกเลย ว่าศูนย์จะเลือดขึ้นนาแล้วตอนนี้
เดี๋ยวพาไปนำหา โอ้ย เสียออกขึ้นซาก
ม่อมฉันว่าเขาเอิ้นเสนาอามาตย์มาปรึกษาหารือกันสักก่อนดีบ่เพคะเสด็จพ่อ
เพื่อนได้มัดผ่าน
นั่นแหละตัวดี
หายังเขาเอิ้น
ไปฮิมอนโอเวียน
เอา
โอ้ย
มาเข้ามามาเข้ามา
มาบอกกับเสนาเลย
อ๋อ
มาเข้ามา
ว่าสิ
เขา
ขอ
เล่นอยู่
ต้องไปดูแล
สัมผัสไง
ว่าสิเล่นอยู่อัน
ใช่เนี่ยจักไปเฮ็ดจังไดจังพากันไปเอาสาวชาวบ้าน
ข้อยลืม
เอามาเลยเสนา
พี่น้อง
ออกมาหาเราวังจังหวะกันนะ
สรุปไปเป็นอามาตย์ไปเป็นเสนา
เป็นทั้งสองตำแหน่งเลย
เดี๋ยวผมพาพี่น้องมา
ไปแล้วแม่เพิ่นเอิ้นแล้วว่าเอ้ย
หาเสี่ยเบลนะครับ
ตายแล้วเนี่ยบัดนี้
มาสัมภาษณ์เลา
โอ้โห อย่ามาส่งพระกิ้วพระพิโรธแต่เศร้าแต่น้อน้อโหงเอ้ย
สิบ่ให้บ่ให้เราโกรธเกี่ยวบ่ให้เราโมโหเราสูญได้จังได
อ้าย สองบวกสองนี่ได้เท่าใดครับแปด ได้แปด
เราอุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจให้เจ้าไปดูแลองค์ชายลูกชายของเรา
แล้วเก้าบวกหนึ่งเนี่ยครับ เฮ้ยบ่แม่น
เป็นหยังจึงพากันไปคว้าเอาไปยิ่งสามาชมคนหนาอัปลักษณ์จากอีแก้วนามาเขาไม่ได้เรียกอะไรบ้างเถอะนะ
สิบแปด
โอ้ยพระองค์เอ้ย
ที่ได้เกียรติเอา
มันเป็นจังซี่
เจ้าเจ้าเอา
ถวายพระองค์
เก้าไว้ในใจ
พระยาค่ะ
ว่ามากันนะ
แล้วเอาหนึ่งมา
พวกผู้ขานี่ผ้า
นั่นเห็นไหมมันได้สิบสาม
วาว เล่นไปเล่นมาวาวขาด น้ำหาวาวกันมาโดนบางหน้าผมไม่เห็นอยู่ในมืออีผู้ให้ไง
ที่ได้หา บ่แม่นเจ้าเอาไหม จะลองเอาหนึ่งไว้ในใจไปดิ
ขอจะมันก็บอกให้
แล้วนับ ไปอีกเก้า
ใส่ อันกินหัวกินต้มมันพอได้วาวขึ้นมา
นี่ดิเอานี่
ผู้ขาโดน
อ๋อให้ยืมนิ้วให้
เอ้ย
อ๋อมันสิบ
สิบ
เวียนสิเป็นคุณโลกคนรู้ใบเนี่ยใดก็ตามสร้าง
แล้วได้สิบเอ็ดเพราะว่าเจ้าหนี่หนึ่งมันบ่ในใจหนึ่ง
จังไดเราก็อับอายขายขี้หน้าประชาชนแน่นอน
เจ้า เจ้าหาไปหา
พวกเจ้าน่ะมีวิธีที่กำจัดมันในรูปแบบไหน
สิบเอ็ด เห็นปะ แสดงว่าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
แม้แต่สิขามันฝังดินไว้เฮาก็ยอม ว่าแผนมาที่เฮ็ดแนวใดกับอีแก้วนามาเนี่ย
บ่แม่นจั่งใดเก้าบวกหนึ่งสิบเอ็ดอ้าย
เฮ้ยเว่าเรื่องแผนเว่าเรื่องกลลงเนี่ยพอมีอยู่ผู้ขาคือตอนนี้ได้ยินข่าวมาว่า
สิบเอ็ดจั่งใดก็สิบเอ็ด
เขาพระสุเมนมีลูกแก้ววิเศษอยู่อันหนึ่ง
บ่แม่น
และก็มียักษ์ศรียักษ์สาถึงเป็นตาญาติเสียเหลือเกินปกปักรักษาอยู่หันเอาจังซี่ดีบ่พระองค์เอ้ย
ได้เท่าใดเอ้า
ให้อีแก้วนามาเนี่ยไปเอาลูกแก้ววิเศษจากเขาพระสุเมน
สิบห้า
คือสิบห้าเอ้าเจ้าลองเอาหนึ่งไว้ในใจ
เพื่อเอากลับมาถวายในองค์เหนือหัว คิดว่าจังไรมันก็มาบ่ได้ดอกยักษ์เป็นมันตายพอดีผู้ขาเอ้ยดีบ่พะยะ
เจ้ามานับมาเก้าเอานิ้วมานับเก้านิ้ว
มันบ่พอเก้า
ค่ะ
นี่ของข้อยนี่
แผนการที่ดีมาก
ก็สิบเป็นบ่
เพราะว่าเขาประสุเมนี่เราก็ได้ยิน
ก็สิบเอ็ดกับในใจหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด
ชื่อเสียงเรียงนามมาโดนแล้วว่ามียักษ์อยู่
นั่นก็สิบเอ็ด
พะยะ
เอาจังสิ
ก็ถูกแล้ว
ค่ะ
เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
น่าลอยพะยะค่ะ
ตอนนี้
อามาดอ เจ้าจงนำคำสั่งจากเราไปบอกอีแก้วนา
ที่แรกเอาสิบเอาเก้าไว้ในใจไง
อ๋อ เอาเก้าไว้ในใจ
มา
เอาหนึ่งไว้ในใจ
คันให้มันไปเอาแก้ววิเศษกลับขึ้นมาให้เรา
เออ สิบ
ยี่สามสิบ
คันมันเอามาได้บอกมันมาจะกลับมา
สามสิบ ใช่มาสามสิบ
แต่คันมันเอามาได้เราที่จัดงานอภิเษกสมรสให้มันอย่างสมหน้าสมตาเลยไป
โอเค แม่นอยู่ติวะแม่นสิบเอ็ดติ
สามสิบพอดี
สามสิบ สามสิบ เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สุโขสุขท่านครับ
อัน มีมีเสก่อย